ฝ่ายอำนวยการศูนย์พัฒนาด้านการข่าวกองบัญชาการตำรวจสันติบาลปฏิบัติหน้าที่ร้อยเวรรักษาการประจำวันนี้ตั้งแต่เวลาแปดนาฬิกาถึงเวลาแปดนาฬิกาของวันรุ่งขึ้นระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติครับ
แล้วไงพี่โจ๊ก ครับผม เอ้ยเดี๋ยวพี่หนุ่ยเขาจะไปนั่นแหละ
ครับพี่ไปประชุมไป
เดี๋ยวจะไปแถลงข่าวที่ตลอ
ใช่ครับพี่ เดี๋ยวผมไปรอพี่ ผมตามพี่ไปฮะ
สถานที่ตรงนี้
ครับผมสาวุธตรงนี้ครับ
กับการฝ่ายเทคโนโลยีสารสนเทศกองบังคับการอำนวยการกองบัญชาการตำรวจสันติบาลขออนุญาตเป็นผู้บรรยายประกอบการสาธิตครับ
เรียนท่านผู้จัดการสาธิตนะครับเนื่องจากจะกีดขวางการสาธิต ครับในวันนี้ขออนุญาตเรียนเพื่อทราบก่อนว่าจะมีเอฟเฟกต์อยู่สองกรณีครับปืนใช้กระสุนลูกยิงเล็มแนวน้ำครับแล้วก็ระเบิดเพลิงนะครับแล้วก็ควัน smoke นะครับก็อาจจะมีผลกระทบบ้างก็เรียนให้เพื่อทราบไว้ก่อนครับเชิญสื่อมวลชนก่อนนะครับ ในการความปลอดภัยบริเวณพื้นที่สูงผมอาคารด้านหน้าของท่านประธานและบริเวณด้านหลังซ้ายก็จะมีวางกำลังของเจ้าที่ตำรวจอารักขานะครับนั่นคือการสำรวจตรวจสอบพื้นที่ที่จะเป็นพื้นที่ประกอบกิจกรรมของเจ้าบุคคลสำคัญนะครับ
จ้าจ๋า ไหนบอกไม่มาไง
เมื่อทุกอย่างพร้อมนะครับเจ้าหน้าที่ล่วงหน้านะครับซึ่งยืนประจำอยู่ที่จุดจะมีหัวหน้าลมนะครับที่พิจารณาแล้วว่ามีความปลอดภัย การเตรียมความพร้อมนะครับในสถานที่เป็นสิ่งจำเป็นอันดับหนึ่งนะครับในการปฏิบัติการรักษาบุคคลสำคัญครับ การจัดขบวนรถโดยมีรถมอเตอร์ไซค์ตรุยนำรถนำขบวนและรถมอเตอร์ไซค์รักษาความปลอดภัยหรือ sidecar นะครับบริเวณรถบุคคลสำคัญเป็นสิ่งจำเป็นที่ต้องเพิ่มตามระดับความเสี่ยงที่มีนะครับขบวนนี้เป็นขบวนที่จัดขึ้นครับหากมีเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บได้นะครับ และสถานการณ์นี้เป็นสถานการณ์ที่จะต้องมีการปัดป้องขัดขวางนะครับผู้ร้ายที่มีอาวุธมีดนะครับ ชุดอารักขาจะต้องพร้อมที่จะลงรถนะครับโดยหลักการและหลักนิยมแล้วการคุ้มกันสามร้อยหกสิบองศารอบบุคคลสำคัญ จำเป็นอย่างยิ่งในทุกกิจกรรมและทุกสถานที่นะครับ ในระบบการรักษาความปลอดภัยยานพาหนะก็เช่นกันเมื่อมีความพร้อมถึงจะส่งสัญญาณให้หัวหน้าชุดลงมาเปิดประตูเพื่อให้บุคคลสำคัญลงมาประกอบกิจกรรม แล้วก็คงรูปแบบการเดินรักษาตามมาตรฐานสากลคือการคุ้มกันรอบด้านสามร้อยหกสิบองศานะครับยังถึงพื้นที่ การควบคุมพันธนาการถ้าไม่ถูกต้องอาจมีการขัดขืน เมื่อขบวนบุคคลสำคัญมาถึงที่หมายปฏิบัติเช่นสถานการณ์ที่หนึ่งครับ จะเห็นได้ว่ามีรถปิดท้ายซึ่งเป็นชุด Counter Assault Team หรือชุดแคทนะครับที่ต้อง standby รอรับคำสั่งจากหัวหน้าทีม
มันมีเสาเยอะไปหน่อย
กรณีที่เกิดเหตุการณ์ที่ฝ่ายตรงข้ามนะครับมี การประทุษร้ายด้วยอาวุธระยะไกลหรือระยะใกล้เป็นเหตุที่มีความรุนแรงที่ต้องใช้ทีมแคทเข้ามาช่วยเหลือนะครับคุ้มกันนะครับ ในระหว่างที่ ให้ขบวนครับ การฝึกทักษะการใช้อาวุธปืนการเปลี่ยนแมกกาซีนการแก้ไขเหตุติดขัดได้รับการฝึกได้ในส่วน การคุ้มกันบุคคล ไปยังขบวนรถเพื่อ ออกจากพื้นที่ อย่างไรก็ตาม ในจาก killing zone ในทันทีนะครับ และในการปะทะทุกครั้ง ในการปะทะทุกครั้งการล่นถอยการใช้ smoke บดบังทัศนวิสัยเป็นเดียวกันนะครับ ที่จะไม่ทิ้งการเข้าปฏิบัติการช่วยเหลือในหัวข้อวิชา officer การฝึกวิธีการแบกการหามการอุ้มหรือการใช้เปลสนามเป็นสิ่งจำเป็นที่ต้องเรียนรู้แล้วใช้ควบคู่ไปกับยุทธวิธีอื่นครับ กรณีที่มีระเบิดควันนะครับ นอกจากเป็นประโยชน์ การแบกการหามการอุ้มหนึ่งต่อหนึ่ง สองต่อหนึ่ง สามต่อหนึ่งหรือการใช้ stretcher เป็นสิ่งจำเป็นครับที่ต้องเรียนรู้เช่นกัน เพราะเราไม่ทราบว่าฝ่ายตรงข้ามจะมีขีดความสามารถเพียงใด ครับผมก็เห็นภาพวิกฤตการณ์ที่อาจเกิดขึ้นได้ตั้งแต่เบาเท่านี้แล้วขออนุญาตลำดับต่อไปขออนุญาต อ่าเดี๋ยวผมจะเรียนเชิญท่านผบไปไปด้านหน้านะครับ
อันเนี่ย ฮะ ฮะ
ด่วนด่วน Black Tiger ด่วน
แล้วเวลาฝึกแล้วมั่นใจขึ้นไหม มั่นใจเคยฝึกอย่างนี้มาก่อนไหม ไม่เคยใช่ไหม
ยอดสุดยอดนะวันนี้มัน
Black Tiger
เอาเอาระเบียบครับ
ของกว้างของกว้างของกว้าง
ถอยหน่อยถอย
ถอยถอยถอยของกว้าง
ความรถผู้จัดการหน่วยการเอาเอาเอาระวังเออพุทธ เรียเอา ระเบียบครับ
มั่นใจขึ้นไหม เคยไม่เคยฝึกอย่างนี้มาก่อนใช่ไหม รู้สึกไงรู้สึกไงฝึกแล้วรู้สึกไง เวลาปฏิบัติการก็จะได้มีความมั่นใจ ต้องไงเวลา
เอาใหม่เอาใหม่จะได้
ยังไม่ได้ฝึกแต่ฝึกแล้วเนี่ยรู้สึกไง ว่าการใช้อาวุธ มันเคยสั้นเป็นยาวคล่องขึ้น แล้ว ยิงแม่นขอบใจท่านผู้บัญชาการที่เขาเห็นมองเห็นความสำคัญนะ เพราะว่าเรื่องพวกนี้อยู่ที่ความมั่นใจ ถ้าเรามั่นใจในตัวเรามั่นใจในอาวุธเนี่ยมันก็ เกิดความคล่องตัวความปลอดภัยนะดีละ
ลงลง
ไฟ
เพราะไอ้ห่านหนึ่งคนเดียวเนี่ย เอ็มเอ็ม โอเค ไอ้เต๋อบอกที่ต้องกองกลางครับกองกลางครับ
โอเค
ค่ะถามถึงการฝึก Black Tiger ค่ะกำลังที่ฝึกตรงนี้จะเอาไปใช้ในงานอะไรบ้างคะภารกิจ
ครับวันนี้นะครับผมได้มาร่วมพิธีมอบประกาศนียบัตรให้กับ ผู้ที่สำเร็จการฝึก Black Tiger นะครับ ซึ่งภารกิจของชุดปฏิบัติการพิเศษของกองบัญชาการสันติบาลนะครับ เตรียมไว้เพื่อ ดูแลหรืออารักขาบุคคลสำคัญหรือ วี ไอ พี เนี่ยนะครับ ในกรณีที่เรามี วี ไอ พี ของในประเทศไทยเองหรือ วี ไอ พี ที่เดินทางมาจากต่างประเทศ เราจะต้องมีชุด ปฏิบัติการซึ่งมีศักยภาพ มีความเชี่ยวชาญในการใช้อาวุธ และก็มีประสบการณ์ ที่ทำให้การปฏิบัติหน้าที่เนี่ยเกิดความมั่นใจ เพราะฉะนั้น การฝึกครั้งนี้นะครับก็เพื่อ ทาง วี ไอ พี ทั้งหลายที่จะมาเยือนประเทศไทยได้เห็นว่า ทางสันติบาลเนี่ยมีหน่วยพิเศษที่จะดูแลความปลอดภัย และก็ให้ความมั่นใจกับ บุคคลสำคัญเหล่านั้นที่จะมาเยือนประเทศไทยตลอดจนบุคคลสำคัญที่อยู่ในประเทศไทยด้วยนะครับ การฝึกครั้งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการสร้างประสบการณ์ สร้างความชำนาญ และก็สร้างความมั่นใจนะครับที่ผู้ที่ผ่านการฝึกในครั้งนี้เนี่ยจะสามารถนำสิ่งที่เขาได้เรียนรู้จากการฝึกครั้งนี้นำไปใช้ในการปฏิบัติหน้าที่จริงๆของเขา ถ้าการทำงานของเขาเกิดจากการฝึก แล้วก็มีการปฏิบัติที่มีประสบการณ์ความเชื่อมั่น ผลที่ออกมาก็จะสร้างความมั่นใจให้กับบุคคลสำคัญต่างๆครับ
ค่ะอยากจะรบกวนสอบถามเกี่ยวกับความคืบหน้ากรณีที่ เรื่องนี้ออกมาแล้วว่าเป็นการยิงจาก เอ่อหน้าต่างด้านหน้าแล้วก็ไม่ได้ เป็นการยิงแนวระนาบที่ทางตำรวจจะต้อง มีการให้จากตำรวจท่านนั้นออกจากราชการ
ครับก็ในเบื้องต้นนะครับ ทางผู้บังคับบัญชา ต้นสังกัด ก็ได้มีการแจ้งข้อหา ฆ่าคนตายโดยเจตนากับเจ้าที่ตำรวจท่านนั้นแล้วนะครับ ซึ่งเมื่อมีการแจ้งข้อกล่าวหาก็ต้องให้ออกจากราชการไว้ก่อนครับ
อันนี้จะมีการนอกจาก ดำเนินคดีทางวินัยด้วยไหมคะท่านว่าทางนี้เรา
ก็ต้องรอผลการสอบสวนทางอาญาในขณะเดียวกันเราก็จะมีการสอบสวนทางวินัยว่าการกระทำดังกล่าวเนี่ยเป็นการกระทำที่ ไม่ถูกต้องอย่างไรมากน้อยแค่ไหนครับ ก็เป็นหน้าที่ของผู้บังคับบัญชาต้นสังกัดจะต้องดำเนินการหากจะให้ทาง ระดับสำนักงานตำรวจแห่งชาติลงไปดูแลก็จะมีการรายงานขึ้นมาเราก็จะปฏิบัติตามขั้นตอนครับ
ผบคะมองอีกมุมหนึ่งคือตำรวจอาจจะเป็นการทำหน้าที่แต่อาจจะเหมือน ยุทธวิธีอาจจะไม่ไม่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าประมาทตรงนี้จะมีการให้ความเป็นธรรมกับตัวตำรวจเองยังไงไหมคะหรือขวัญกำลังใจของข้าราชการตำรวจในการปฏิบัติหน้า ที่แบบนี้ค่ะ
ครับเมื่อสักครู่นะครับผมกับท่านรองจักรทิพย์ท่านผู้ช่วยประวุฒินะครับก็ได้คุยกันถึงเรื่องนี้ แล้วก็คุยถึงเหตุผลและก็ความจำเป็นที่จะต้องมีการฝึกในลักษณะนี้นะครับการฝึกในลักษณะนี้ นอกจาก เพื่อให้มีประสบการณ์มีความรู้มีความเชื่อมั่นในการ ใช้ยุทธวิธีตลอดจนการใช้อาวุธเนี่ยมันเป็นความการฝึกเพื่อให้มีสติสัมปชัญญะหรือมีความยั้งคิดในการที่จะใช้อาวุธหรือใช้ยุทธวิธีเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ ผมก็คุยกันเมื่อสักครู่ว่าเราควรจะมีการนำวิธีการฝึกนี้ลงไปใช้ฝึกตามหน่วยต่างๆโดยปกติเนี่ยเรามีแบบหรือมีรูปแบบอยู่แล้วแต่ ในหน่วยนั้นๆเนี่ยอาจจะ ไม่มีการฝึกหรือ ทำให้ผู้ปฏิบัติเนี่ยมีประสบการณ์มีความเชื่อมั่นมีสติที่สำคัญเนี่ยมีสตินะครับอย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ที่มุกดาหารนะครับ ประชาชนใช้ ใช้ อาวุธมีดแต่ตำรวจใช้อาวุธปืนบางครั้งเนี่ยอาจจะเกิดสติหรือ ความ รู้เท่าไม่ถึงการหรือตกกระจายก็อาจเป็นได้นะครับอย่างเช่น ไม่ว่ากรณีที่เกิดเหตุใดๆก็แล้วแต่เนี่ย บางครั้งคนแต่ละคนเนี่ยมีความมีสติไม่เท่ากันแต่คนที่ มีประสบการณ์หรือผ่านการฝึก เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจะต้อง นำไปเป็นนโยบาย ให้ทุกหน่วยเนี่ยมีการฝึกทบทวนไม่ว่าจะเป็นการใช้อาวุธ ยุทธวิธีด้านต่างๆในการเข้าจับกุมในการตั้งด่านหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นรูปแบบซึ่งจะสร้างความปลอดภัยสร้างความมั่นใจ ให้กับผู้ปฏิบัติอันนี้ก็จำเป็นครับ
ตอนนี้เราต้องมีการกู้ภาพลักษณ์ตำรวจไหมคะท่านเพราะว่ารู้สึกว่าสองเคสนี้จะกลายเป็นว่าถูกวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการกระทำเกินกว่าเหตุของเจ้าหน้าที่
อันนี้ก็เป็นแค่สองเคสนะครับถ้าจะเอาไปเทียบถึงภาพลักษณ์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติทั้งหมดคงไม่ได้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วในวันเกิดเหตุเราไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุ เราไม่รู้ว่าในขณะเกิดเหตุสถานการณ์หรือสิ่งแวดล้อมเป็นยังไง
เออแม่งไปดูดน้ำหลังผบอีกเฮ้ย
สภาวะจิตใจ ของผู้ปฏิบัติหรือ
คิ้วเออ
สิ่งที่เกิดขึ้นในขณะที่
ยืนอยากจะออกทีวี
ก่อนเกิดเหตุมันกระทบกระเทือนความรู้สึกผู้ปฏิบัติทำให้ผู้ ปฏิบัติเนี่ยเกิดอารมณ์
น่ะเห็นไหม
ตรงนี้นะครับก็คือผู้ปฏิบัติหรือข้าราชการตำรวจในระดับล่างเนี่ยบางครั้ง
เวลาออกทีวีโอ้โห
จากการที่เขาไม่มีประสบการณ์นะครับหรือด้วยอารมณ์ชั่ววูบ
ฮะ น่ะ
หรือคิดว่าสิ่งที่ทำลงไปนั้นอาจจะไม่ส่งผลสะท้อนที่รุนแรง
ไม่มันออกมาแล้วมันดูไม่ดี
จนกระทั่งถึงกระทบถึงภาพพจน์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติมันจึงเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ก็เป็นเรื่องที่ผู้บังคับบัญชาต้องลงไปสอดส่องดูแลนะครับ จะต้องไปฝึกฝนหรือทำในสิ่งต่างๆเพื่อให้ผู้ปฏิบัติเนี่ยมีความมั่นใจทั้งใน
นะไปยืน
การปฏิบัติหน้าที่การใช้อาวุธการยับยั้งชั่งใจการควบคุมสติการควบคุมอารมณ์ แม้จะมีผลกระทบ ทางอารมณ์ แต่เมื่อเราเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่
คุณยืนนิ่งๆ
ราชการตำรวจเราก็ต้องมีความยับยั้งชั่งใจตรงนี้ต้องเกิดจากการฝึกฝนนะครับเกิดจากการฝึกฝนการความชำนาญแล้วก็มันจะนำมาสู่ความ ที่มีสติครับ
ครับขอบคุณครับ